วัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้ผมจะ
วันนี้ผมจะ
มา ผมทำกล่องสุ่มให้พี่นารานะครับ แล้วตัว
เป็นกล่องสุ่มเลย
เป็นกล่องสุ่ม Italian Brainrot ครับ
แล้วมีตัวอะไรบ้าง บอกเขาหน่อย
มี แรกๆก็มีบอมบาดิโลโคโคดิโลเอ้ยไม่ใช่ ใช่ใช่บอมบาดิโลโคโคดิโล และก็ทุ่ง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 ซาฮูแล้วก็ secret ก็คืออูดินดุนมาดินดินดินดุน
มาเดี๋ยวพี่แกะ ให้พี่ใช่ไหม
ใช่บอมบาดิโลโคโคดิโลทริปปี้ทรปีบลูเบอร์รี่
จะได้ตัวอะไร
แกะได้ เดี๋ยวกล่องล่าสุด
แต่ ว่าพี่อยากได้ secret
แม่ ให้เลย
อูดินดินดินดุนอูดินดินดุนใช่เราได้ secret ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณครับทุกคนทุกท่านปู่ย่าตายายพี่น้องสุภาพ
เอาดีๆดีเอาขอบคุณไหมดิ
ขอบคุณครับพี่น้องนะครับ และก็คนที่ดูคลิปนี้ด้วย
นี่ทุกคน นี
แล้วก็ทุก่คนที่ดูคลิปนี้
บ๊ายบายยังอ่ะ
บ๊ายบาย
โฟ
<laughs>